ครับ วันนี้มา ทบทวนกันอีกครั้งนะครับในเรื่องการหาร แต่เป็นการหารในรูปแบบที่เป็นการหารแบบไม่ลงตัว การหารแบบไม่ลงตัวแบบนี้เศษจะไม่ใช่ศูนย์ละ นะ ส่วน ในหัวข้อที่แล้วเป็นการหารแบบลงตัว การหารแบบลงตัวก็คือหารแล้วเศษเป็นศูนย์ก็คือไม่เหลือเศษ แต่วันนี้เราจะมาทบทวนการหารในเรื่องของการหารแบบไม่ลงตัว มันจะมีเศษ นะแต่วิธีการกระบวนการ3ขั้นตอนเหมือนเดิม ก็คือการ ขั้นตอนต่างๆมีอยู่3ขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกก็คือถาม เสร็จแล้วก็ลบ ลบเสร็จแล้วก็ชัก ชักเสร็จแล้วก็วกกลับมาถามใหม่วนอยู่เนี่ย3ขั้นตอนเนี่ย การหารเนี่ยจำไว้เลยตั้งแต่วันนี้ไปจนวันตายเนี่ย จำแค่นี้ นะนักเรียนจะสามารถหาคำตอบในเรื่องของการหารได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียน ทบทวนเรื่องการหารแบบไม่ลงตัว หารแบบไม่ลงตัวก็คือหารแบบเหลือเศษเอาง่ายๆก่อน เพราะฉะนั้นข้อแรกวันนี้นะ ข้อ1 2345 หารด้วย4เท่ากับเท่าไหร่ 2345 หารด้วย4เท่ากับเท่าไหร่ นะ 2345 เป็นตัวตั้ง หารด้วย4 4นี่คือตัวหาร เมื่อวานนี้เราทบทวนไปแล้ว มาวิธีการ วิธีทำ เครื่องหมายหารยาวหนูมีไม้บรรทัดหนูตามเครื่องครูสวยๆนะลูก 2345 ต่อมายาวๆหารด้วยอะไร หารด้วย4นี่ตัวตั้ง นี่ก็เรียกตัวตั้งตัวตั้งจะอยู่ข้างใน ตัวหารจะอยู่ข้างหน้าทบทวนเมื่อวาน เรียกมา เรามาหาร เริ่มจากอะไร เริ่มจากการถามก่อน ถามว่าอะไรถามว่า4ตัวเนี้ยคูณกับอะไรได้2เวลาการถามถามทีละตัวนะลูก4คูณกับอะไรได้2 4 1 4 4คูณ1มันก็เป็น4แล้วมันมากกว่า2เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวแรก เพราะฉะนั้นที่ใกล้เคียงที่สุดต้องเป็น4คูณกับ0 4คูณ0เป็น0นะซึ่งเป็น0นั้นมันน้อยกว่า2อยู่แล้วมันได้แต่ว่าเฮ้ยมันตัวแรกมันเป็น0ไม่เป็นไรเราขยับมาเลย มาอีกหลักเลยนะ เป็นเท่าไหร่ 23 23เพราะฉะนั้นเราก็ถามใหม่นะถามว่า4คูณกับอะไรได้23 4คูณกับอะไรได้23 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4คูณ6เป็น24 24ได้ไหม24ไม่ได้มันมากกว่า23เพราะฉะนั้น ได้แค่4คูณ5ครับ4 5ได้เท่าไหร่เองได้20ถามเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ทำไม ลบสิครับเอาลบ มาลบกัน อ้าวลบที่3ลบ0เหลือ3 2ลบ2เหลือ0ลบเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำไม ก็ชักตัวที่อยู่ติดกันก่อน1ตัวเท่านั้นนะชักมาทีละตัว ชักอะไรลงมาชัก4ตัวนี้ลงมา4 5ชักเสร็จก็ทำไมวกกลับมาถามใหม่เนี่ยวนอยู่เนี่ยลูก3ขั้นตอน ถามว่า4 4คูณกับอะไรได้34 4คูณกับอะไรได้34 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4คูณ9ได้36 36ไม่ได้มากกว่า34เพราะฉะนั้น <coughs> ได้แค่4คูณ4คูณอะไรครับ4คูณ8 4 8 32อ้าวถามเสร็จแล้วก็ต้องมาทำไม ถามเสร็จแล้วก็เอามาลบ เอามาลบกันสิ4ลบ2เหลือ2 3ลบ3เหลือ0ลบเสร็จก็ทำไมต่อถามลบเสร็จแล้วก็ ชัก อะไรลงมาก็ชัก5ลงมานี่ ชัก5ลงมา ชัก5ลงมา ได้แล้ว ชักเสร็จก็วกกลับมาถามใหม่ว่า4 4คูณกับอะไรได้25 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28ใกล้เคียงตัวไหน4คูณ6เป็น24แล้วก็ ลบถามลบชัก อ้าวมาลบสิ5ลบ4เหลือ1 2ลบ2เหลือ0อ้าว มีตัวให้ชักอีกไหม ไม่มีแล้วหมดแล้วก็ขีดเส้นใต้ซัก2เส้น นี่ เหลือไหมเหลืออะไรวันนี้มีอะไร เหลือเศษ เหลือเศษแบบนี้เขาเรียกว่าการหารแบบไม่ลงตัว อ้าวก่อนจะตอบ เรามาทำอะไรสิ ก่อนจะตอบเราก็มาตรวจคำตอบดู ตรวจคำตอบเมื่อวานทบทวนไปแล้วนะตรวจคำตอบให้เราเอาอะไร ให้เราเอา ผลลัพธ์ ผลลัพธ์คือเท่าไหร่ เอาผลลัพธ์586อ้าว586ไปคูณกับอะไร ผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหารตัวหารในที่นี้คืออะไรข้อนี้คือ4เสร็จแล้ววงเล็บปิด เสร็จแล้วไปบวกกับเศษ เศษเท่าไหร่วันนี้ข้อนี้เศษเป็น1เศษเป็น1ก็บวก1มันต้องเท่ากับอะไรเมื่อวานนี้ ต้องเท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือเท่าไหร่ 2,345 ใช่ไหมทีนี้เรามาทดดูสิทำหลังเล็บก่อน ทดนะนี่คุณครูมนตรีทดนะ586คูณกับอะไร4เอาคูณ4 6 24ใส่4ทด2 4 8 8 4 32บวก2เป็น34ใส่4ทด3 4คูณ5 5 4 20 20บวก3เป็น23วงเล็บนี้ได้ 2,344 มาบวกกับอะไร บวกเศษอีก1 2,344บวก1ได้เท่าไหร่ล่ะลูก ก็ได้ 2,000 ก็ได้ 2,345 ใช่ไหม เท่ากันไหม เท่ากันไหม เท่ากับตัวตั้งพอดีไหมเท่าพอดี เพราะฉะนั้น กระบวนการตรงนี้วิธีการตรงนี้คำตอบตรงนี้เราถูกหรือยัง ถูกแล้วครับ ถูกแล้วเพราะฉะนั้นตอบครับ ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ586มีเศษไหมมีเศษแล้วก็เขียนเศษ เศษเท่าไหร่ลูก1ครับ ก็นี้ตอบ586เศษ1 โอเคนะ ผ่านนะครับ ต่อไปมาดูข้อ2ตัวอย่างข้อที่2ข้อที่2ก็เป็นการหารแบบไม่ลงตัวเหมือนกัน ครับ ข้อ2หารแบบไม่ลงตัวเหมือนกันอ้าว 3,463 หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ 3,463 หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยขั้นตอนเรามีแค่นี้3ขั้นตอนถามลบชักถามลบชักถามลบชักวนอยู่นี่แหละ วนอยู่3ขั้นตอนนี้เท่านั้น ตัวเลขจะเยอะขนาดไหนมากขนาดไหนเราก็อย่าเพิ่งตกใจ ทำใจเย็นๆมาดูก่อน 3,463 หารด้วยอะไร หารด้วย5เหมือนเดิมตัวตั้งอยู่ข้างใน ตัวหารอยู่ข้างหน้า ขั้นตอนแรกถาม ว่า5คูณกับอะไรได้3มีไหมครับ ไม่มีครับ5 1 5แล้วมันเกินแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวแรกเป็นอะไร เป็น5คูณ0 5คูณ0ถ้าตัวแรกนะถ้าตัวแรกเป็น0เราขยับมาเลย มันเป็นเลข2หลักเลย มาถามใหม่ ถามว่า5คูณกับอะไรได้34 5คูณอะไรได้34 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5คูณ7มัน35มันเกินไหมเกินเพราะฉะนั้นได้แค่5คูณอะไร5คูณ6 5 6เท่าไหร่30ถามเสร็จแล้วก็ลบครับลบมา ลบเลย4ลบ0เหลือ4 3ลบ3เหลือ0ลบเสร็จชัก ถามลบชัก ชักเสร็จก็วกกลับมาถามใหม่ ถามว่าไอ้5คูณกับอะไรได้46 5คูณกับอะไรได้46 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 5คูณอะไร5คูณ9ครับ5 9ได้45 ถามเสร็จแล้วก็ลบครับ ลบมาเลยก็ลบ6ลบ5เหลือ1 4ลบ4เหลือ0ลบเสร็จทำไงลบเสร็จก็ชักลงมาชัก3ลงมาเนี่ยทีละตัวทีละตัวทีละขั้นทีละขั้น ชักเสร็จก็วกกลับไปถามใหม่ ถามว่า5คูณกับอะไรได้13 5คูณกับอะไรได้13 5 1 5 5 2 10 5 3 15เฮ้ย15มันเกินแล้ว ก็ได้แล้ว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 5 2 10ถามเสร็จแล้วก็ลบ13ลบ10 3ลบ0เหลือ3 1ลบ1เหลือ0ลบเสร็จมีให้ชักอีกไหม มีไหมไม่มีแล้วก็พอขีดเส้นใต้3ตรงนี้2เส้น หมดแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ เป็นการหารแบบลงตัวไหม ไม่ครับเพราะอะไร ไม่ ลงตัวเพราะมัน เหลือเศษ3ข้อนี้ เอาก่อนจะตอบทำไงดูก่อน ตรวจคำตอบดู ตรวจคำตอบทำยังไงตรวจคำตอบให้เอาผลลัพธ์ ตัวนี้มาคูณกับตัวตั้ง เอา692ไปคูณกับ 5เราไปบวกกับอะไรบวกเศษในข้อนี้เท่าไหร่3บวก3มันจะต้องเท่ากับตัว ตั้งก็คือตัวที่อยู่ข้างในนี่ต้องเท่ากับตัวนี้ 3,463เอามาทดดูสิ692คูณ5ดูสิทำในวงเล็บก่อน <coughs> เอา5 2 10ใส่0ทด1 5 9 9 5 45บวก1เป็น46ใส่6ทด4 5คูณ6 6 5 30บวกตัวทดอีก4เป็น34 3,460นะ ในวงเล็บได้3,460บวกกับอะไรบวกกับเศษอีก3 3,460บวกอีก3มันก็ได้เท่ากับเท่าไหร่3,463เท่ากับตัวตั้งพอดีเลยไหม เท่ากันไหม เท่ากันพอดีเลย เท่ากันพอดีเลยเนี่ย บวกกันแล้วมันเท่ากับตัวตั้งพอดีเลยเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้กระบวนการตรงนี้เราทำถูกหรือยัง ถูกแล้ว ถูกแล้วเพราะฉะนั้นก็ ตอบสิครับรออะไรจ๊ะ ตอบ692มีเศษไหมมีเศษเศษเท่าไหร่ เศษ3ตอบถ้ามีเศษตอบเศษด้วยนะแต่ถ้าเศษเป็น0ไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ นะ โอเคไหมครับไม่เข้าใจตรงไหนกลับมาดูใหม่ทบทวนใหม่ ย้อนวิดีโอมาดูใหม่ ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกทบทวนเฉยๆ นะหลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จเดี๋ยวคุณครูก็จะ มีงานให้ทำ นะลูกนะในยุคสมัยที่เราต้องเรียนแบบนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้นักเรียนต้อง พยายาม ให้มันมากขึ้น นะให้มันมากขึ้น ต้องมาดูมาทบทวนครูมีคลิปมีอะไรให้ดูเราก็ดู เป็นการเตรียมความพร้อม นะเป็นการ ที่พวกเราจะสามารถเรียนรู้ได้ในสถานการณ์ช่วงเป็น ที่พวกเราไม่อยากให้มันเป็นแต่มันเป็นเราก็ต้องเรียนแบบนี้ วันนี้หลังจากนี้คุณครูก็จะมีงานให้นะครับ วันนี้ก็มีแค่2ข้อนี้ สวัสดีครับ